ดูครับว่าวันนี้จะเดือดสมกับ ที่เปิดศึกกันมาหรือเปล่า
An epic battle underway as Gunther and Drew McIntyre renew their hard-hitting rivalry.
เอ้าด รูแม็กอินไตร์ วืด ครับ กุนเตอร์เตะ แล้วก็ทิ้งเข่า
As far as size, strength, and ability go,
เข่ากระแทก
you would have to call these two pretty evenly matched, and neither man knows how to quit.
กระโดดปั๊มอีกหนึ่ง รอบครับ ลากคอดรูแม็กอินไตร์มาฮะเอาเตะเตะไม่โดนด้วย
But while Gunther may live and breathe the match,
เฮ้ยกุนเตอร์
Drew has the experience edge.
ไหวไหมสายตา
This is gonna be a battle of wills between two of the most stubborn, physical superstars on the entire roster.
อ่ะจับรวบครับจับรวบจะเจอมันไม่ได้ เจอดรูรวบคืน ดรูจับคอมาทุบอกครับ
Get your popcorn ready.
แล้วก็เอาแขนมาฟาดกับ พื้น
Taking aim on the arm.
ลุดวิกไคเซอร์บอกเจ็บแทนเลยลูกพี่ อ้าวเหวี่ยงครับ ดรูแม็กอินไทร์ตกเวที กุนเตอร์ตามครับตาม
And countouts are legal, so hopefully this will be a short trip outside.
วันนี้มาในชุดแดง เลือดหมูเอาโดนเตะฮะ โดนดรูแม็กอินไทร์เตะ กรรมการนับหนึ่ง แล้วอ่ะดรูแม็กอินไทร์จับ
This is just brutal.
German suplex ครับกับพื้น
My goodness, absolute dominance.
ดรูขึ้นเวทีครับ กุนเตอร์ตาม อ่ากรรมการจะนับอะไรล่ะ ดรูแม็กอินไทร์เหวี่ยงกุน เตอร์เข้า เชือกครับ
Manager doing looking under the ring?
แล้วก็จับเสยฮะ
He can't be acting like this.
belly to belly overhead suplex กดครับ
His shoulders are down, and he is saved by the ropes.
แม่ ติดเชือก ดรูมันก็ไม่ดูเลยเนาะ มันติดเชือกอยู่นั่นอ่าดูเตะฮะ
Connects on the kick.
ลากคอกุนเตอร์ขึ้นมา อ้าว ลุดวิกไคเซอร์เหมือนจะเอาเคนโดมาครับ กรรมการเคลี้ยง ทิ้ง
Spot to be in.
กุนเตอร์โดนเอาไปดีดกับเชือกครับ ดรูแม็กอินไทร์เล่นงานต่อนะฮะ กระทืบต้นขา
Gunther now finding himself the wrong side of momentum.
แล้วก็คล่อมครับต่อย ต่อยรัว
Unfamiliar territory for Gunther, as McIntyre simply outclassing the ring general here.
ต่อย กระทืบซ้ำ เอาอีกรอบอ่ะไม่ได้ฮะ กุนเตอร์พลิก
There's Gunther with a counter.
ต่อย คืน อ่ะ ลุดวิกไคเซอร์ เฮ้ย ขึ้นมาทำไม
Heads out of the ring.
เมื่อกี้ก็มาแกะนวม เอา กุนเตอร์จับ
Hoisted up and driven down with Emerald Flungeon.
นี่ครับ side slam กดเลยฮะ
Drew is completely out of it.
หนึ่ง สอง ยังครับ
Humble beginnings, this has really grown into a career-defining conflict for these superstars.
ยัง ยังไม่ยอมนะด รูนะ
For years, their names will be spoken together as everyone recalls the war they waged against one
อ่ะ ลากคอ ดรูขึ้นมาครับ กุนเตอร์ จับ จับดรูไปกระแทก
Yeah, this is history in the making, guys.
กับ turnbuckle ที่โดนแกะนวมไว้ แล้วก็เขวี้ยง
And Anton's got some hang time.
ทิ้ง แล้วก็ เอามากระแทกกับพื้น
And Drew's starting to really feel the effects of this matchup as it goes on.
ครับ กระแทก
This is where endurance
เป็นงานหนักๆนะ ขึ้นเชือกครับ
so important, and the late from the top.
คู่นี้ก็จะปล้ำกันช้าหน่อยนะฮะ พอดีว่าตัวใหญ่ เอาทิ้งศอกไม่โดนฮะ ดรูแม็กอินไทร์เหวี่ยงอัดกับ turnbuckle เออ นี่ลูกน้องแกะไว้เมื่อกี้ โดนเองเลยครับ แล้วก็เอากุนเตอร์ถีบคืนให้จะจับขา กุนเตอร์จับดรูลากคอดรูขึ้นมาฮะ แล้วก็เอากรรมการไปใส่นวมแล้วเหวี่ยงดรูตกเวทีครับ แหมแล้วเหวี่ยงลงไปทำไมล่ะพี่ เหวี่ยงไปแล้วก็ยืนจ้อง ยืนงงอยู่ว่ากูจะเอายังไงต่อวะ อ่าตามครับ
Heads outside, but this one has to end in the ring.
ตาม กว่าจะตัดสินใจได้นะกุนเตอร์ ลงไปกระทืบดรูครับ เจอดรูสวน
Will stop anyone in their tracks.
ดรูอ้าวดรู headbutt เลยครับ
Glasgow kiss from the Scottish Warrior. There's proof positive that McIntyre has become one of the best talents on this planet.
signature มง มงอก กุนเตอร์ แล้วก็เดิน อ้อมเวทีมา
This is what comes with Drew's seasoned experience.
ขึ้นเชือกฝั่งนี้ครับ ขึ้นเชือกมายืดครับยืด
The battle cries of a Scottish warrior emanating from McIntyre.
ไปยืนยืดเลย อ่ะกุนเตอร์ตามครับกุนเตอร์ตามดูเข้าไปอ้าว Claymore เต็มเต็มเลยแตกเลยครับ
Will Drew close this cover?
เฮ้ย จังหวะเผลอสอง
What?
ยังครับแม่กุนเตอร์ยังไม่ยอมนะ
Just
ดูบอกสองจริงเหรอมึงวีนกับใครมาดู
Gunther is down, such a competitive drive, refusing to let this be over.
ฝั่งนู้นมันไม่มี กรรมการนะแม่ไปชูเลขสองให้ฝั่งนู้นครับ
And where McIntyre goes from here is unknown, but he's accustomed to beat his opponent from the top turnbuckle.
กระทืบ หน้ากุนเตอร์ ขึ้น เชือกครับ ดูไม่ไตอ้าวขึ้นแล้วก็ลงไว้แล้วก็ถีบอีกทีนึงโอ้โหดูเน้นจังหวะเผลอเมื่อกี้
This match's brutality starting to show on him.
อ้าว กระทืบไม่โดนฮะกุนเตอร์เตะ
Yeah, McIntyre putting as much power as he can behind his offense.
เตะข้อพับแล้วก็ ถีบครับนี่ คล้ายๆไหมคล้ายๆ Claymore ไหมอ่ะกุนเตอร์กดครับหนึ่งสองยังครับแหมดูก็ยังไม่ยอม
Obviously still has some fight left.
กรรมการตบเท้ากุนเตอร์นะเมื่อกี้ไม่เจ็บมือหรอวะเบี่ยงเข้าเชือกครับแล้วก็จับ German suplex
German suplex.
โดยกุนเตอร์ฮะกระทืบอีกลากคอดรูขึ้นมาครับทำอะไรพี่
Here's the pump handle.
จับ เสยครับ
Suplex. Launched.
เป็น suplex คู่นี้ก็จะเชื่องช้านะครับหนักแขนหนักขาไปหมดอ่ะกุนเตอร์ตบครับ
Ripping the
ล็อกคอตบอก
My goodness.
เอาลุดวิกไคเซอร์ไปวีนคนดูครับ
That's a Gunther from
กุนเตอร์ล็อกครับ sleeper hold
looking to cinch it in. This one may be over.
ล็อกเลย
Rear naked choke now locked in.
ล็อก sleeper hold ครับ
Drew McIntyre is in a bad...
นอน กอด
And he releases the hold.
โอ้โห ยังครับ ยัง
Think he had it fully locked in.
ดูคานครับคลานไป turnbuckle ฝั่งนี้กูนเตอร์วิ่งเข้าไปเอาเจอศอก
Gunther gets caught with a counter.
เจอศอกกระแทกดู neckbreaker ครับโอ้ย neckbreaker แล้วขอนอนสักสองวิก็ยังดีกุนเตอร์ลุกขึ้นมาฮะดูจับลากคอไปเอาไปโขกกระ turnbuckle ต่อยครับ
Oh my God.
ต่อยเน้นๆ
Merciless looking blow.
แล้วก็จับกุนเตอร์นั่งครับ
Close.
เอาเจอกุนเตอร์ ถีบ
The script on him there.
กุนเตอร์ทำอะไรครับเสียบเข้าล็อก จับยก
Gunther wants to finish this.
ขึ้น power bomb ครับแล้วกด
Power bomb. Can that finish McIntyre?
สอง ยังครับแม่
For three.
ดรูแม็กอินไต
Utterly stunned.
ยังไม่ยอมเจอกุนเตอร์ถ้าไม่ตายไปกุนเตอร์ เข่ากระแทกครับ
McIntyre is shoulders right now. It is just unbelievable.
นี่กุนเตอร์ยืนยืดเลยโอ้
And Gunther's tank has got to be running low, guys.
โหท่านนายพล ท่านนายพลหน้าเปื้อนเลือด
I don't what his game plan is now.
แตกครับอ่ะกระทืบดรูแม็กอินไตกระทืบซ้ำอีกหนึ่งทีพลิกไปพลิกมาครับแล้วก็ลากคอดรูดรูตัดขา
We got a
กุนเตอร์หงายท้องแล้วกดครับกดง่ายๆอ้าวลุดวิกไคเซอร์มาล้วงขาครับดรูแม็กอินไตรอจังหวะฮะ
Oh. McIntyre basically telling him that this is what dominance really looks like.
กุนเตอร์ คลานไปวิ่ง เข้าไปปั๊ม
Wicked
โอ้โหขนาดวิ่งยังช้าเลยพี่
swinging away from Gunther.
ปกติดรูแม็กอินไตน่าจะเร็วกว่านี้แต่นี่น่าจะเหนื่อยเลยครับ
To retaliate.
ดูไม่ได้จับเสียบเข้าล็อกยกขึ้น suplex
Suplex.
กระทืบครับ จะทำอะไรแต่ละอย่างนี่ลุ้นตามเลยครับ อ่ะกุนเตอร์พลิกกลับมา clothesline
Running F T O.
ใส่ดรูแม็กอินไตร์ฮะเล็งจังหวะทิ้งเข่าดรูแตกบ้างครับ
Precise.
แม่ไม่ยอมแตกคนเดียวนี่นะกุนเตอร์ เอาดรูเตะครับ เตะกุนเตอร์ แล้วก็ต่อยครับ ต่อยเน้นๆ
Look at this, just unloading.
คล่อมต่อยเลยแล้วก็กระทืบท้อง
To the gut, too.
กระทืบซ้ำอีกหนึ่งที ทิ้งศอกตาม
Hammer right on the lower back.
โอ้ย ลากคอกุนเตอร์ขึ้นมาต่อยไม่ได้ครับกุนเตอร์บล็อกไว้ได้ ทำอะไรครับกุนเตอร์จับแบกครับ
Whatever's playing here
จับแบกแล้วก็ไปดีดกับเชือก
the windpipe.
เล็งจังหวะทิ้งเข่าอีกหนึ่งดอก แล้วก็บั๊มอีกหนึ่งดอกครับ ลุ้นตามจริงๆคู่นี้ไม่ได้ลุ้นว่าใครจะชนะนะลุ้นว่ามึงจะไหวกันหรือเปล่าเนี่ยอ่ะกุนเตอร์จับไม่ได้ฮะดรูไม่ยอมให้จับ
Them off with a shot to the gut.
ดรูจัดการเหวี่ยงกุนเตอร์โดน reverse ครับตกเวทีไปอีกรอบนึงเฮ้ย กุนเตอร์ชูมือเลย
Showmanship from Gunther here.
นี่ อ่ะตามครับ
He's outside the ring now.
คู่นี้นี่ขยันลงเวทีกันนะ
Got a plan.
ลากคอดูขึ้นมาครับกุนเตอร์แล้วก็ทำอะไร เหวี่ยง กลับขึ้นไปบนเวทีแล้วมึงจะเหวี่ยงลงมาทำไมตั้งแต่แรกวะ
And he gets sent back into the ring.
เดินอ้อมครับเดินอ้อม กุนเตอร์เดินอ้อมมาขึ้นฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนั้นดวงไม่ดี ขึ้นฝั่งนี้ดวงนี้อ้าวโดนดรูแม็กอินไตจับ Future Shock ดี ดี ที ครับ
D D T.
เรียบร้อยเลยหนึ่งสอง อ้าวแพ้ง่ายๆเลยครับเฮ้ย
The blood and sweat put into this match.
แล้วมึงยืดปั้มยืดปั้มเยื้อกันมาเพื่อ โอ้โห ดี ดี ที ทีเดียวไปเลยครับกุนเตอร์ เป็นดรูแม็กอินไตครับ คว้าชัยชนะในสงครามครั้งนี้
An absolute battle with the Scottish Warrior, Drew McIntyre.
โอ้โหท่านนายพลหมอบไป เลย